อะไรเป็นปลา
กินแบบ
กินแบบเต็มๆเนาะ มันเหมาะสมกับสถานะเขามาก
มี
ที่ป่าเขาก็เป็นชายมาก
ถึงแล้ว Mike'Burger เมื่อกี้ที่สั่งไปนะฮะมีเบอร์หนึ่งเป็น original นะ แล้วก็เบอร์เจ็ด cheese dog กับเบคอนนะฮะ อร่อยมากร้านนี้ นี่เป็นสาขาที่นิมมานนะฮะ จะมีสาขาหนึ่งอยู่แถวไนท์บาซ่านะแถวท่าแพ
ไม่อ่านเหรอ
บอกเมนูผิดบอกเมนูถูก เดี๋ยวไปจ่ายเงินกันครับ